สอบใบขับขี่ Channel
จ่ายค่าปรับออนไลน์ได้ที่ไหนบ้าง ตรวจสอบใบสั่งออนไลน์ได้ที่ไหน แน่นอนว่าเทคโนโลยีในสมัยนี้ไปไกลอย่างมากนะครับ ความสะดวกสบายก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ถ้าหากใครคิดว่าโดนใบสั่งกี่ใบก็สามารถตรวจสอบใบสั่งออนไลน์ได้ที่นี่เลยครับ เว็บไซต์ พี ที เอ็ม โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช e-ticket เมื่อเข้ามาอยู่หน้านี้ก็เข้าไปกดที่ลงทะเบียนใช้งานนะครับกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียน เช่นเลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุล และ Laser ไอ ดี จากนั้นเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็จะสามารถตรวจสอบใบสั่งได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเป็นวันไหน และกรอกเลขทะเบียนรถ จังหวัดที่อยู่ เลขที่ใบสั่ง หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ จ่ายค่าปรับจราจรใบสั่งได้ที่ไหนบ้าง ช่องทางชำระค่าปรับ จ่ายค่าปรับได้ที่ ธนาคารกรุงไทย แอปพลิเคชันกรุงไทย Next เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้บุญเติม เซ็นเพลย์ ของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป เช่น Family Mart บี ทู เอส Top ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ แอปเป๋าตัง แอปขับดี
สอบใบขับขี่ Channel